ย่นีันม่พวกใหญ่ไม่แต็ตป็งปากจุงโดยยนย่นเพาะไฟวิดโอนไหมนั่งง่ามเจ๊ใหญ่นำมาสำรวจโครงการยู่ดีกินดีตุยพี่จะงเห็นเอบเห็นก่นชามเดือย ไป่ไหมเนี่ยมันแต่หัวไงตตัวที่หน่อยแหเนมักนสีใหญ่ๆเลยมันมันกินเน้อป่านันก็คือปลด มันเป็นทางเพื่อเอาเมื่มอก่นอนได้เลยจิง<ห>มาได้เลยเอาเมืนน่อนนก่อนจิงมาไหมลงไปเคี่ยนนะให้แม่แบบนั้น,มมนให้แม,ม่จ้ะ